วันนี้ฝนตกครับ ฝนตก แดดออกนิดหน่อย ตกมายิกมาย้อยเหลือเกิน อันนี้มีฮังนก จักนกหยัง ฮังนกติ๋วบ่ จะหลิว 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 อยู่ตรงที่ดอก ที่ต้นกระโดนน้ำครับ แจ่ม ศิลปะ ดอกอันนั้นนะครับ ดอกไอ้ต้นกระโดน กระโดนน้ำ งามอยู่เด้ สวยอยู่นะ นี่ครับ กล้องคือเบลอๆ กล้องออกจะเบลอๆ เบลอๆ ในกล้องก็ได้ บ่ชัดเจนเลย กล้องปลอมบ่ เออ เอา ชัดเจนแล้วบัดนี้ ถือว่างามนะครับ บ่ได้นั้นธรรมดานะครับ ศิลปะพร้อม นี่มามัดเปใส่ก็ได้ เปใส่ก็ได้ ศิลปะน่าดู เป็นตาย้าน มีฮังนกใส่ยางครับ อ๋อ แหล่งศูนย์รวมฮังนก อ๋อ ไม่เป็นร้อยครับผม แจ่มเลย สุดยอด เต็มตึงอยู่พี่ สุดยอด
มากเลยเนี่ย ใส่ตำบักหุ่งนี่สุดยอด หมกปลาซิว
อร่อย อร่อย หมกปลาซิวบ่อยู่บนมือ
ปลาซิวมาเสิร์ชได้นี่ อยู่ในโฮ
สันติชัย นี่ ถ่ายมาแล้ว อยู่ในวัดในวา บรรยากาศบุญเข้าพรรษาครับ เอ้า ข้าวตกพระเตะ บรรยากาศก่อนจะเผา
เบอร์นี้มีแล้วบ่
ครับ มาเบิ่งมะขอครับ 6 โมง 40 มาเบิ่งมะขอลาดเหล่า ยันหมดแล้วอยู่
ย่านร้อนมากระแตอยู่
โอ้ย หมดเลย
บ่แม่นมะขอ มากระแต หายังมีอยู่นี่ งาทางนี้หมด
เออ นี่แหละที่ไป งานี่แหละไปถ่ายลงเฟซ เออ
ก็ได้อยู่นะ
นี่แหละ
ต้องหาไม้มาขึ้นมา
เดี๋ยวมื้อไปหน้าตาใส่ ต้นนี้แหละ เออ พอได้แก่
พอได้แก่
เออ ครับ โพนมะขอครับ นี่ครับ มะค้อโคกกลางป่ากลางดง ดีที่บ่เจอเห็ดระโงก
ก็ปีนก็ปีนได้
ไหว เมาต้นไม้หมื่น
ยัน บ่เอา มื้อนี้มาเบิ่ง
เออ มื้ออื่นค่อยว่ากัน
อ่ะ รู้แล้ว
พิกัดอยู่ตรงนี้นะ กับโพนกกค้อ มา 6 โมงกว่าครับ
มาค่ำ
พาน้องชายเอาเบิ่งพิกัดมะค้อครับ อ้าว รถใครล่ะเนี่ย แต่ยังอยู่อีก เอ๊ะ คันไหน คันไหนวะ นี่นะ เออ แล้วเดี๋ยวได้มาลัดขึงลวดนี่นะมันนี่ <laughs> ตายแล้วดอก นี่ลัดขึงลวดนี่มันนี่ อ้าว ซาเล้งก่อนบ่ โอ้ เบลอ วัยรุ่น วัยรุ่นกลางคืน